สวัสดีค่ะแม่กุหลาบค่ะ
สวัสดีครับแม่กุหลาบครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามด่วนค่ะมื้อนี้
ครับ
โค้งสุดท้ายค่ะ คุณแม่ว่าฝันคักแห้งฝันเด็ดแห้งว่าสั่นอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังนำกันเพิ่นว่าค่ะ คุณแม่ฝันมื้อใดคุณแม่
ฝันเมื่อคืนนี่จ้ะ
เมื่อคืนนี่เนาะล่าสุดเลยว่าสั่นเว้าสู่ฟังในคุณแม่ฝันแนวใดนอ
ฝันว่า อั่น เขามี มีรถ อั่น ไปหาเก็บคนรถล่อง คือเอาคนไปเฮ็ดก่อสร้างนะ
ค่ะ
ก็แต่เก่าก็เคยเฮ็ดก่อสร้างก็คือจั่งเจ้าของได้ไปนำเขาเต็มรถจักว่าลูกเล็กเด็กน้อยผู้เฒ่าผู้โกผู้หนุ่มผู้สาวก็ไปกันเบิดเต็มรถ
ค่ะ
ไปบัดนี้ก็ไปฮอดหม้องฮอดหม้องพัก เขาก็พักแคมป์ไผแคมป์มันล่ะแต่ว่าเรือนก็บ่แม่นสิว่าแคมป์ก็บ่แม่นมันก็มันก็เคิ่งๆกลางอยู่แคมป์เขาก็บักดีล่ะอยู่ไผอยู่มันบัดทีนี้เจ้าของผัดแม่นไปอั่นไปหลงทางกลับแคมป์เจ้าของ
อ
ว่าไปืหาซื้อแนวกินนี่ล่ะไปผัดไปหลงหลงทางกลับแคมป์เจ้าของก็เลยว่าโอ้ยเฮ็ดจั่งใดบัดนี้จั่งสิกลับได้น้อบัดนี้โทรศัพท์ก็บ่ได้เอามาแม่ใหญ่ข้อยคือสิกลับแคมป์ได้นี่ข้อยหลงหนทางนี่โทรศัพท์ข้อยก็บ่ได้มาเฮ็ดจั่งใดนี่อันแม่แม่ใหญ่นั่นก็เลยว่าอันนางแม่สิบอกเลขเพิ่นว่าอันเก้าเก้าเด้ออย่าลืมเก้าเก้าเพิ่นว่า
ม อืม
ก็เลยว่าบ่ปากดอกแต่ว่ากันเจ้าของก็ยังก็นิ่งนำมันแต่ว่าทางกลับบ้าน
ค่ะ
อ่าแต่เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บอกอีกเก้าเก้าอย่าลืมเด้เก้าเก้าเพิ่นว่า
โอ
ผู้เฒ่าก็บอกแต่ไปเฮ็ดงานน่ะก็มีผู้เฒ่าคือกันผู้เฒ่าผู้ชายเพิ่นหัวขาวจูนพูนนุ่งกางเกงอันพ่อใหญ่เจ้าก็ยังมาเฮ็ดงานนำเขาอยู่เฒ่าเฒ่าปานนี้ซั่นข้อยก็เฮ็ดได้คือกันล่ะน้อว่าซั่นดอก
้ อืม อืม
ก็เลยไปพ้อแม่ใหญ่ผู้หญิงเพิ่นบอกเลข
ค่ะ
ผู้บอกเลขเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงเฒ่าแรงบ่
จ้ะ ก็เฒ่าเฒ่าสิส่ำๆกันนี่แหละแต่ว่าเพิ่นน่ะคนใหญ่
อืม ค่ะ อืม
อย่าลืมเด้อนางเก้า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 เพิ่นว่า
อืม เว้าย้ำแต่ตัวนี้
แม่น
ฝันจั่งใดต่อในความฝัน
เจ้าของก็บ่ได้สนใจดอกก็มัวแต่หลงทางเมือบ้านอยู่ก็เลยหูเมื่อ
ค่ะ อ
อืมื
ม พอเพิ่นบอกเลขแล้วก็เลยรู้เมื่อ
แม่น
อืม
ก็เลยจื่อไว้
เก้าเก้าว่าติ
จั่งว่าไอ้มันสิมาอยู่บ่เก้าเก้าจั่งว่าว่า
อืมก็บ่แน่เดะเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ก็
เก้าเก้ากับหกหกนี่มันมื้อมื้ออื่น
กลับหัว
เก้าเก้าหกหก
มื้อนี้วันพฤหัสเดะชอบจะมีเลขเป๋าเด้อ
ครับ
อืมเก้าหกหกเก้าไปซั้นแหล้วกลับกลับ
แม่นบ่คุณแม่
แม่น
หมุนนำแน่เนาะ
เก้าเก้า
แม่น
เพราะว่าเก้ากับ
กับหก
หัวขึ้นหัวลง
หกมันตัวเดียวกัน
แม่น
กลับหัวขึ้นกลับหัวลงเอาเนาะคุณแม่
จ้า
ค่ะ เพราะว่ากันไว้เนาะ
ถ้าแม่นถ้าแม่นถ้าแม่นสามตัวนี่แม่มักว่าสี่เก้าเก้าเด้อ
สี่เก้าเก้า
มักสี่เก้าเก้า
สี่มาแต่ไสคุณแม่สี่
เพราะว่า สี่กับผู้หญิงเป็นสี่เดะ
อืม
อืม
ผู้หญิงเป็นสี่เป็นห้าได้เดะตีเอา
เก้าเก้า ที่จริงเป็นสี่
สี่เก้าเก้าเนาะ
ครับ
คุณแม่ให้มาถ้าสามตัวถ้าสองตัวนี่ก็คือ
เก้าเก้า
เก้าเก้าที่เพิ่นบอกเลย
กับตัวกันเนี่ยจักหน่อยหกหกเพิ่นว่า
จ้า จ้า
เพื่อมันกลับหัวกลับหางเนาะคุณแม่เนาะ
หก หกหกหกเก้าเพราะว่าหกเก้าเก้าหกมันเคยออกมาแล้วแม่นค่ะ
เก้ากับหกมันตัวเดียวกันเกิดไปซื้อเก้าเก้าออกมาหกหกก็สิว่าจั่งใดล่ะ
ค่ะ
หกเก้าไป
ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นฟังเบิ่งแล้วให้เพิ่นไปวิเคราะห์เอาเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ถ้าเพิ่นมักก็ตามคุณแม่ค่ะถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขเพิ่นก็บอกมาชัดๆเนาะคุณแม่เนาะเก้าเก้า
ค่ะ
จ้า
ที่เพิ่นให้มาอีหลีก็คือเก้าเก้า
จ้า
ครับ
ค่ะคุณแม่ฝันซ้ำนี่บ่คุณแม่
จ้า
อืมแล้วคนที่พาไปน่ะ
บ่บ่
รถรถรถที่ขึ้นน่ะเห็นบ่เลขทะเบียน
บ่ รู้แต่ว่าได้ขึ้นรถ รู้แต่ว่าหมู่หลายเต็มรถ
โอ
อืม
้
เท่านั้นล่ะ แต่คนขับคนหยังก็บ่ได้รู้ว่าเป็นไผสน
ค่ะ
บ่ได้สนใจ รู้แต่ว่าขึ้นรถนำเขาไปเต็มรถคนนั่นน่ะ
อืม
อืม
ค่ะแล้วได้ยินข่าวว่าคุณแม่ฝันก่อนหน้านี้ว่าซั่นได้เลขสามตัวคุณแม่จำได้บ่ว่าฝันว่าจั่งใด
อันจำได้อยู่ได้ อั่น ตัวนี้ก็จำได้แต่ว่าได้ยินคือจั่งนั่งเฮ็ดกับข้าวนั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ล่ะ ได้ยินเขาเว้ากันว่าเลขสองหนึ่งสองเพิ่นว่า
สองหนึ่งสอง
จ้ะ ก็ไปซื้อ ซื้อไว้แล้วล่ะลอตเตอรี่ แต่ว่าหากบ่ได้สองหนึ่งสองมันบ่มี
สองหนึ่งสอง
มันหมด ได้สี่หนึ่งสอง
อัน อันนี้มันฝันคือมันเรื่องจริงคุณแม่
อันนี้ฝัน
ฝันคือกันบ่
ฝันตั้งแต่ก่อนก่อนตัวนี้ล่ะ
อืม ครับ
อืม
อันหัก อันมันก็สั้นโพดก็เลยบ่อยากเว้าคือว่าน่ะ
อืม
อืม ครับ
จำได้แต่ว่า
แต่ แม่น
เขาบอกเลข
จำได้แต่ได้ยินเขาเว้าบ่แม่นเขาบอกเดะ
อืม
อันเจ้าของเฮ็ดหยังอยู่นี่ล่ะ
ได้ยินเขาเว้ากัน
ได้ยินเขาเว้ากัน
อืมในความฝัน
ในความฝันได้ยินเขาเว้ากันในความฝัน
อืม ว่าว่าสองหนึ่งสอง
ว่าเลข แม่นว่าเลขงวดนี้สิมีสองหนึ่งสองเพิ่นว่า
อืมเขาเว้ากัน
สองหนึ่งสอง
ก็หาซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ได้ ได้ไปได้ เอ้า สี่หนึ่งสองก็เอาวะ
อืม
อืม
ได้สี่หนึ่งสอง
แต่ว่าไปได้มากก็คือสี่หนึ่งสองเนาะค่ะก็ติดไว้นำแน่เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า จ้า
ติดไว้ในคลิปนี้นำค่ะเพราะว่าเทื่อเพิ่นมาให้โชคเนาะ
จ้า
ครับ
ค่ะค่ะคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีจ้า
ค่ะก็ขอขอบคุณแม่กุหลาบหลายๆเนาะค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขความฝันให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังค่ะบอกไปก่อนค่ะแม่กุหลาบนี่เข้ามาแล้วสองงวดติดค่ะท่านผู้ชมถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่สามแล้วค่ะค่ะขอบคุณแม่กุหลาบค่ะขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่กุหลาบค่ะในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ แม่กุหลาบนี่เพิ่นฝันคักเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชมมาตามด่วนค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เดินทางไปทำงานก่อสร้างเพิ่นว่าไปนำกันหลายคนเพิ่นว่าขึ้นเต็มรถแต่บ่ฮู้ว่ารถไผเนาะค่ะพอไปฮอดแคมป์คนงานแล้ว ก็เลยไปหาซื้อของใส่เพิ่นว่าของกินของอยากนี่ละเพิ่นว่าบ้านนี้ซื้อแล้วสิกลับมาแคมป์เพิ่นว่า หาทางกลับบ่พ้อเพิ่นว่าจักแคมป์อยู่ไสเพิ่นว่าโทรศัพท์ก็บ่ได้ไปนำเพิ่นว่า หลงทางบัดนี้เพิ่นว่า ก็เลยไปเห็นผู้เฒ่าผู้หญิงนั่งอยู่เพิ่นว่า ก็เลยถามผู้เฒ่าผู้นั้นเนาะค่ะว่าทางกลับอยู่ไสอยากกลับบ้านว่าซั่นหาทางกลับบ่พ้อว่าซั่นผู้เฒ่าผู้นั้น ก็บ่ได้ตอบแต่ว่าเว้าขึ้นว่า ซื้อเอาในเด้อเลขว่าซั่นแม่ใหญ่สิบอกเลขว่าซั่นเก้าเก้าอย่าลืมเด้ออีนางเพิ่นว่าค่ะเก้าเก้าเพิ่นเว้าอยู่สามเทื่อเพิ่นว่าแม่กุหลาบว่า แต่ว่าในความฝันนะแม่กุหลาบบ่ได้ใส่ใจเนาะค่ะ แม่กุหลาบนี่ อยากกลับตะบ้านเพิ่นว่าอยากกลับตะแคมป์คนงานเนาะค่ะหาทางกลับจนตื่นเพิ่นว่าจนหูเมื่อเพิ่นว่าแต่ว่าหูเมื่อขึ้นมาก็ยังจำได้เนาะค่ะว่าผู้เฒ่าบอกเลขว่าเก้าเก้าเนาะค่ะซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางฝันเมื่อคืนนี่เนาะ และก่อนหน้านี้เพิ่นว่าก่อนที่สิฝันเมื่อคืนเพิ่นก็ฝันสั้นๆเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าได้ยินคนเว้ากันคนโศกัน ว่าเลขนี่มันสิออกสองหนึ่งสองเพิ่นว่าเลขสามโตเนาะค่ะมันสิออกสองหนึ่งสองเพิ่นว่าค่ะแม่กุหลาบเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะกับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะฝันสั้นๆฝันบ่ยาวค่ะแนวทางที่แม่กุหลาบให้มาก็คือเก้าเก้าเนาะค่ะ เลขผีผู้เฒ่าบอกค่ะเก้าเก้าวงกลมให้เน้นเนาะค่ะส่วนหกหกนี่เป็นโตกันเพิ่นว่าค่ะโตกันก็คือหกหกค่ะ เลขสามโตสองหนึ่งสองนี่เป็นเลขคนโสกันเนาะค่ะคนโสกันว่าเลขมันสิออกงวดนี้ก็คือสองหนึ่งสองค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่กุหลาบค่ะในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่กุหลาบเบิดสุขูสุคนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ